สนับสนุนโดยดื่มเลยแล้วกัน กาแฟเนเจอร์กิฟต์
กลับแล้วค่ะ ช่วงที่ สอง ของเรากับ E-news by daradaily ใครที่ยังไม่ได้ส่ง เอส เอ็ม เอส มาทักทายนะคะ ส่งกันมาได้ค่ะเบอร์นี้ สี่ สอง สอง หนึ่ง แปด สาม เก้า เบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะกุ๊กไก่มีเรื่องราวเป็นข่าวเมาส์แบบ Talk of the Town เลย
วิฮอตมากต้องขอบอกเลยจุดนี้
อ๋อ ใช่ เพราะว่าเป็นเรื่องราวของคุณโน้ตวิเศษเองนะคะ กับอดีตคนเคยรักของคุณอ้ำพัชราภาค่ะ
ค่ะ
ที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยโสดแล้วใช่ไหมก็เลยกำลังรุดหน้านะคะ
เออ
ขายขนมจีบซาลาเปาค่ะ ให้กับนางเอกเซ็กซี่รุ่นน้องอย่างปูไปรยาจ้า
โอ้ยตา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 ยเนี่ยงานนี้นะคะเยี่ยวข่าวของเราที่บอกอารีโน่นะคะกรีดตาแหลมเฟี้ยวเลยเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะคะ
อืม ค่ะ อ่า
ไปเจอปูปยาข้าวค่ะ ในงานงานหนึ่งคือกินปูดูทะเล
อื
ก็เลยขอโชว์ไปถามสักหน่อยว่า
ม
อุ๊ย จริงยังไงคะยังไงคะ เอ๊ะคุณโน้ตเนี่ยมาจีบหรือเปล่า
คุณน้องมากินปูดูทะเลหรือเปล่า
หรือเปล่าหรือยังไง แล้วอีกเรื่องหนึ่งกับขุนพลอิสระเนี่ยนะคะเป็นยังไงยังไงบ้างอ่ะตอบมาสิคะคุณภูพยา
โอ้ เลิกกันแล้วเหรอ
ที่บอกว่าโน้ตแฟนเก่าพี่อ้ำตามจีบปู เรื่องมันเป็นยังไงจ๊ะจริงหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะคะนี่พูดตรงไม่มีอะไร
กับพี่โน้ตยังไม่มี
เลย ไม่มีคือรู้จักกันไหมคะรู้จัก มีอย่าใช้คำว่าจีบเลยเพราะปูเกรงใจพี่เขามันทำให้พี่เขาดูไม่ดี
ได้คบหาไหมเป็นแฟนเลยนะ
มันเร็วไปมั้งคะ
อืม
ปูว่าแบบถ้าเกิดทำให้ทุกคนเราแบบว่า อดีตปูเพิ่งจบไปเองอยากให้มันจบอยากให้มันเคลียร์และทำให้จิตใจปูสบายพี่เขาก็เป็นคนดีแต่เขาก็ไม่ได้มาจีบไม่ได้ทำอะไรออกนอกหน้าเลยแล้วแบบ
อืม
ปูก็ไม่อยากให้เขาดูไม่ดีไม่อยากให้ปูดูไม่ดีไม่อยากให้ ไม่อยากให้ใครดูไม่ดีอืม
รู้จักกับพี่โน้ตได้ยังไงคะ
อืมเคยเจอหลายรอบแล้วค่ะ
อืมก่อนหน้านั้น
แต่ว่า อ่าแต่ว่าไม่อย่างที่บอกปูไม่ค่อยกล้าคุยด้วยอยู่แล้วเมื่อก่อนปูก็ปูก็ ค่ะปูก็เห็นแต่ขุนพลน่ะปูไม่ได้มองคนอื่นเลย
เป็นเพราะว่าอ้ำพัชราภาเป็นคนแนะนำโน้ตให้เรารู้จัก
อุ้ย no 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 no
ก็คือรู้จักกันมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
ไม่ค่ะไม่ก็คืองานวันเกิดพี่เอก็เจอบ้างสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไรตอนนี้ตอนนี้ปูเพิ่ง ปูคิดเลยไม่ออกกับตัวเองอะตอนเนี้ยปูแบบเอาตัวเอง เรื่องเรียนเรื่องงานทุกวันเนี้ยปูก็ไม่มีวันว่างจริงนะไอ้วันที่มันบอกว่าเจอกันเป็น อาทิตย์เดือนเนี้ยอีกสองเดือนอ่ะปูคิวเต็มทุกวันแล้วอ่ะ
เขาเข้ามาแล้วเขาเดินหน้าจีบจริงๆเนี่ยปูโอเคไหมคะ สเปคหรือเปล่าคะ
ไม่เลยต้องถามมีคนบอกว่าพี่ต้องถามอย่างเงี้ย ไม่รู้ค่ะปูปูไม่ได้ปูไม่ได้มีสเปคค่ะปูแบบ ปูปูยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยปูไม่ได้คิดไกลถึงขนาดตอนนั้น
ถ้าเขาขอออกเดทอีกจะไปอีกไหมครับ
ปูก็อยากให้เกียรติขุนพลจริงๆ
ยืนยันตอนนี้ว่าโสดสนิท
ตอนนี้โสดสนิท
โสดสนิทค่ะเขาพูดเลยโสดมาก
ปิดลับ
<laughs> โสดสนิท
ปิด ปิด
รู้จักมาแปดปีคบกันมาจริงสี่ปีเต็ม
อ่า
ตอนนี้ก็ยุติแล้วค่ะเลิก
ยุติความสัมพันธ์กับคุณพล
เลิกเลิกเลย
เลิกเลย
เลิกกันตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ No return นะคะเนี่ยเราแบบไม่ค่ะไม่ได้ไม่ไม่ได้ทะเลาะกันค่ะเลิกเลิกกันดีค่ะเลิกกันด้วยเหตุผลเหมือนผู้ใหญ่
ไม่ใช่มือที่สามแน่นอน
ไม่มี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 ไม่
อ๋อปูออกมาบอกเลยนะคะว่ากับคุณโนตวิเศษเนี่ยนะ
เคลียร์ชัด
รู้จักไหมรู้จักแต่ว่าไม่ได้จีบกันนั่นเองนะคะ
จ้ะ ค่ะ
มันเราไปมั้งคือถามว่าพี่เขาเป็นคนดีไหมก็เป็นคนดีค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาไม่ได้มาจีบอะไร แล้วก็ที่สำคัญไม่ได้ทำอะไรออกนอกหน้าด้วยนั่นเองนะคะค่อยเป็นค่อยไป
ถูกต้อง ถูกต้องเพราะเขาบอกแล้วคือเหมือนกับว่าคือตอนนั้นน่ะคือรู้จักมานานแล้วคือเหมือนว่าคือตอนนี้เขามีขุนพลเขาก็มองอยู่ที่ขุนพลคนเดียวอ่ะ
อืม ใช่แล้ว
เขาก็ไม่ได้มาสนใจเรื่องอื่นอะไรแล้วก็บอกว่าเอ้ยนักข่าวถามว่าเป็นเพราะพี่อ้ำแนะนำหรือเปล่าถึงไม่อยากพูดเรื่องนี้บอกโอ้ยไม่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 ใช่
อืม เออ no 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 no
ไม่เกี่ยวกันอะไรอย่างงี้เขาบอกคือตอนนี้ปูแบบคิดอะไรไม่ออกคือวันๆเขาคิดแต่เรื่องงานเรื่องเรียนมันก็วุ่นพออยู่แล้วแล้วเหมือนกับว่าเขาก็เพิ่งแบบเลิกเลิกกันไปเนาะก็แบบว่าอย่างยังไม่มีอะไรต้องดูดูกันไป
ค่ะ อืม ใช่ ส่วนความรักนะคะ ที่เขาก็ถามถึงคุณขุนพลนะคะ
ค่ะ
คุณปูก็บอกนะคะว่าก็ความรักยุติลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็บอกแบบเศร้าๆเหมือนกันนะส่วนสาเหตุการเลิกเนี่ยไม่ใช่มือที่สามไม่ได้ทะเลาะกันเลิกกันด้วยดีจ้า
ใช่ ค่ะ ไม่ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะอ๋อน้องน่าคิดเนาะพอเลิกกับ
เออ
มีข่าวคุณโน้ตก็มีขุนพลเลิกขุนพลทันทีอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไง
ใช่ อ่ะเมื่อกี้นี้เราพูดถึงคุณเอ่อคุณโน้ตไปคุณโปไป
ต้องมีคนนี้ตามมา
คุณอ้ำพัชราภาเองนะคะหลังจากที่แยกทางคุณโน้ตไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถูก ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวเมาท์มอยเลยนะคะ ว่าคุณอ้ำเนี่ยอู้ตายแล้วมีหนุ่มๆนะคะมาจีบเยอะมากๆเลยความรักครั้งใหม่ก็ใกล้นะใกล้จะมีแล้วละมั้งอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วค่ะส่วนพี่โน้ตก็ใช่ย่อยหนักค่ะมีข่าวแว่วๆมาว่าอุ้ยขยันเหลือเกินขายขนมจีบซาลาเปาเปิดกันยี่สิบสี่ชั่วโมงยิ่งกว่าเซเว่นอีเลฟเว่นนะจ๊ะ
อืม เออ ใช่แล้วต้องมาลุ้นนะใครจะมีความรักครั้งใหม่ก่อนกัน
ถูกต้องแล้วล่าสุดเนี่ยเห็นบอกไปขายขนมจีบให้กับคุณปูปยาแล้วก็โดยลือกันสนั่นว่าเขาเนี่ยตามจีบคุณปูมาตั้งแต่ยังไม่เลิกกับพี่อ้ำนะจ๊ะ
โอ้โห
นั่นสิ
นอกจากนั้นนะคะจำกันได้หรือเปล่าคะว่าอดีตคนเคยรักของคุณอ้ำอีกหนึ่งหนุ่มค่ะ คุณต๊อด
อุ้ยยังอยู่
สินะนั่นเอง
คุณตอนยังอยู่
ซึ่งตอนนี้กำลังจะบินกลับมาเมืองไทยแล้วนั่นเองนะคะ
โอเค
เอ๊ะถ่านไฟเก่าจะครุกรุ่นหรือเปล่าคะคุณอ้ำค่ะ
ที่คุยอยู่ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
คือเป็นเพื่อนค่ะยังคุยเรื่อยๆอยู่ค่ะ
เออเป็นคนนอกวงการ
คือไม่ได้คบกันเป็นแฟนนะคะคือคุยเป็นเพื่อนรู้สึกดีๆให้กันก็พอแล้วค่ะ
ด้วยเนี่ยหลายคนลุ้นว่าเป็นหลังที่สองหรือเปล่าคะ
ขอให้ลุ้นกันต่อไปค่ะ
อาถามเรื่องปูเขาบอกว่าปูให้สัมภาษณ์มาว่าเคยเจอโน้ตตอนที่คบกับพี่อ้ำแต่ว่าพอรู้ว่าเป็นแฟนพี่อ้ำเขาก็ไม่ยุ่ง
คือ ต้องให้ทางเขาพูดเองดีกว่า
ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วเหมือนกัน
ใช่เพราะมันก็ผ่านไปแล้วเขาจะไปคบใครก็เป็นสิทธิ์ของเขาถ้าเกิดว่ายังมีชื่ออ้ำไปด้วยเขาก็เกรงใจผู้หญิงจะเกิดความเกรงใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือไอ้จะบอกว่าคุณแม่น้องปูอ้ำยังรักเสมอนะคะเพราะว่าวันเกิดอ้ำทีไรคุณแม่มาทุกครั้งนะ
เอ
น้องปูก็เหมือนกันก็จะเป็นน้องของอ้ำเสมอค่ะไม่มีอะไรเลยไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องอะไรเลย
ก็คือถ้าเขาจะคบกันพี่อ้ำก็โอเค
โอเคค่ะยินดีค่ะเพราะยังไงก็เราก็เคยเจอกันมาตั้งนานแล้วแล้วออกมา
ทางกลับมาเหมือนเดิม
เออ เราเป็นยังคุยเป็นเพื่อนอยู่อะ
ดีกว่าใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเกิดว่าตอนกลับมา จะมีโอกาส
เขาก็มีคนคุยคุยของเขาค่ะก็ต้องให้เกียรติคนของเขาด้วย
สวยที่สุดเลยอ่ะพี่อ้ำ
โสดมากจริงๆนะคะ
ใช่แล้วชอบมากเลยนะคะ
ค่ะอาเคลียร์กันเป็นทีละประเด็นเลยละกันนะคะข่าวที่บอกว่าพี่ไอ้พี่อ้ำคุยกับคุณนอกวงการมีใครว่าก็คุยกันอยู่ไม่ได้คบกันเป็นแฟนรู้สึกดีแหมเขาก็โสดอะเนาะผู้หญิงสวยขนาดนี้ก็ต้องคุยบ้างนิดนึงซึ่งนักข่าวถามจี้ไปอีกค่ะว่าคนที่คุยนั้นชื่ออนุสรณ์หรือเปล่า
ค่ะ อืม โอ้ยอะ
พี่อ้ำบอกว่าขอให้ดูกันต่อไปเอ
เออต้อบแบบนี้มีเรสไนนะ
ยมีอะไรเปล่านั่นน่ะสิ
พอนักข่าวถามถึงเรื่องอดีตคนรักเก่านะคะว่าคุณน้องก็จีบคุณปูอะไรแบบนี้นะคะคุณอ้ำบอกเลยว่าไม่อยากพูดถึงเรื่องของสองคนนี้ค่ะเพราะว่าได้เลิกลากับคุณโน้ตไปนานแล้วนะคะ
ฮะ ค่ะ ค่ะ
หากเขาจะจีบใครเนี่ยก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไม่ขอยุ่งแล้วก็ยินดีนะคะว่าทั้งคู่จะคุยกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับเรื่องของน้องปูเนี่ยก็ยังเคารพคุณแม่น้องปูเหมือนเดิมแล้วก็ยังน้องปูยังเป็นน้องสาวในวงการบันเทิงเหมือนเดิมก็เคารพไงเคารพคุณแม่
นี่นะคุณแม่ อ๋อส่วนเรื่องตอนนะบอกคุยจริงคุยกันในฐานะเพื่อนแล้วก็ไม่มีแบบ
จ้า
return อีกแน่นอน
อืม
อืมน่าเสียดายเนาะ
ต้องลุ้นต้องลุ้นนะ
<laughs>
ว่าอ๋อความรักครั้งใหม่ของใครจะมาแรงกว่ากันนะจ๊ะ
ถูกต้องนะคะมากันอีกหนึ่งข่าวค่ะเรียกว่าข่าวนี้เนี่ยโอ๊ยต้องปาดเหงื่อกันอีกแล้วอะ
ค่ะ
คือหลังจากที่เจอข่าวกระแสแรงๆโดยตลอดเวลาด้วยว่ากระหน่ำ summer sale อัดเข้าไปนะคะกับนักแสดงสาวในตาคมอย่างพิงกี้สาวิกาค่ะหลังจากก่อนหน้านี้เจอข่าวว่าแบบเป็นมือที่สามนะก็ปวดขมับปวดตับกันเป็นปีนะ
อืม อืม
ล่าสุดเจอข่าวแรงแซงทางโค้งอีกแล้วค่ะว่าพิงกี้เนี่ยนะคะแบบอยู่ๆเหมือนกับว่าไม่สามารถเข้าทำพิธีกรรมทางศาสนาในมัสยิดได้แล้วอะห้ามห้าม้นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อุ ย สาเหตุเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามาจากนะคะพี่น้องมุสลิมเนี่ยรับไม่ได้กับภาพลักษณ์ข่าวเฉาๆที่เกิดขึ้นของเธอเจอข่าวแรงมากเลยอ่ะ
เออ ตลอดเวลาปวดตับมาก
ซึ่งมันก็เป็นกระแสกันมาใช่ไหมเราไปฟังกันหน่อยดีกว่านะคะว่าคุณมิกกี้ว่ายังไงแล้วก็รวมไปถึงนะคะอัปเดตผลงานค่ะที่ประเทศอินเดียด้วยค่ะ
อืม
ไม่เห็นมีเลยค่ะ หนูยังไม่ได้เข้าและหนูยังไม่ได้ไปไปมัสยิดเลยค่ะ ตอนนี้ อุ้ยฝนตก ก็ก็ไม่ได้ไม่ข่าวมั่วมากไม่มีค่ะ
การงานของเรา
เอ่อวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ก็เลื่อนไปนิดนึงก็เราจะไปวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ตอนแรกที่ที่บอกว่าจะไปวันที่ สิบ กว่า ตอนนี้ก็เลื่อนมาเป็น ยี่สิบห้า ค่ะ
ยี่สิบห้านี่คือไปทำอะไรครับ
เลื่อนไม่ทราบอินเดียเขาอีกแล้วค่ะ เลื่อนตลอด ค่ะ
ไปอะไร
ไปทำอะไร
เปิดตัวหนัง
ที่บอกไปครั้งที่แล้วค่ะ ก็ไปโปรโมทหนังอย่างที่บอก
คือยังไม่ได้ออนใช่ไหม
เอาวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะใช่วันที่ ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้านี้
ยี่สิบเก้า นี้ค่ะ
ค่ะ
เออ เซ็งเหมือนกันค่ะรู้สึกว่าแบบแต่จริงๆเราก็รู้สึกว่าอินเดียบางทีมันก็ ก็ต้องเข้าใจกันละกันนะคะก็คือมันมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเพราะอินเดียเขาลงฉายเขาไม่เหมือนเมืองไทยอะค่ะเขาก็น่าจะหนังเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ข่าวว่ามีหนังเรื่องอื่นติดต่อเข้ามาแล้วด้วย
มีค่ะมีค่ะติดต่อมาเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเป็นรูปเป็นร่าง
เป็นแนวไหนครับ
กี้มีอะไรไหมครับดูเงียบๆช่วงนี้
งานเพลงของเออ
ก็ช่วงนี้ก็อาจจะเงียบค่ะก็ก็ยังใช้เวลาค่ะในการทำงานหลายๆอย่างก็ ละครก็อดใจรอเดี๋ยวคงจะมีเร็วๆนี้ค่ะ
ของพี่ปิ่นหรือเปล่าคะ
พี่ปิ่นนะคะก็ จริงๆแล้วพี่ปิ่นไม่ได้คุยกันเลยค่ะก็ถ้ามีโอกาสกี้ก็อยากจะเข้าไปหาพี่ปิ่นเหมือนกันค่ะ
ถ้าสมมติกลับมาอีกครั้งไม่ใช่บทนางเอกจะรับได้ไหมครับ
ก็คงจะเป็นบทแบบ โตขึ้นน่ะถ้าเกิดจะได้เล่นจริงบทที่มัน เชื่อเฉือนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็คงจะโตแล้วในระดับ
อ่าโอ้โหได้ยินแบบนี้แฟนๆหลายๆคนนะคะก็คงจะเอ่อเบาใจนะในส่วนของกระแสข่าวที่ออกมาเองนะเขาบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยนะ
อืมค่ะ ถูกต้อง ใช่แล้วเคลียร์ชัดเจนหมดแล้วคือมันก็มีการเลื่อนจากที่นู่นแหละแต่ว่าหนังละครจะ
อืม
on แล้วที่ยี่สิบเก้านี้แต่อาจจะมีการเลื่อนโปรโมทอะไรนิดๆหน่อยๆนะ
ใช่ อันนี้หนังที่อินเดียนะคะ
ใช่ส่วนละครก็อาจจะมีเร็วๆนี้ก็ต้องติดตามกันนะคะ
เชื่อเฉือนเชื่อเฉือนรอดูแล้วกัน
บทชื่อเฉือนนะเป็นกำลังใจให้พิงกี้ด้วยละกันแล้วก็สำหรับแฟนคลับของพิงกี้ก็เดี๋ยวรอติดตามชมผลงานใหม่ของเขาเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะตอนนี้ไม่เบรกกันก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา Internews รออยู่ค่ะ
Yeah honey
ขอขอบคุณกาแฟเนเจอร์กิฟต์